เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย อรุณสวัสดิ์ธรรมะรับอรุณจากวัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ โดยอาตมาตุ๊ลุงเกษม <coughs> วันนี้ก็จะมาฝากข้อคิดแนวทางธรรมสักเล็กน้อย วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ไม่ร้อนไม่หนาวอากาศเย็นสบาย แล้วก็มีความสุขกับธรรมชาติ เพราะว่าอยู่วัดป่าสหธรรมิการามนี้ เนื้อที่80กว่าไร่นี่เป็นธรรมชาติ เป็นป่าทั้งนั้นรักษาป่าเอาไว้ แล้วก็ทำให้พื้นดินชุ่มชื้น แล้วก็พวกพืชต่างๆเห็ดต่างๆและก็นกสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆก็มาอาศัย <coughs> เมื่อเรารู้ว่าเขามีสุข เราก็มีความสุขไปด้วยว่าเราเป็นส่วนหนึ่งทำให้ป่านี้เจริญงอกงามและเป็นธรรมชาติขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีธรรมะรับอรุณที่จะต้องนำมาฝากท่านตลอด วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการแบ่งทรัพย์ การแบ่งทรัพย์ให้เป็นสัดส่วนตามหลักพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสอนเอาไว้ว่า เมื่อเรามีทรัพย์แล้ว เราควรจะแบ่งทรัพย์ให้เป็นสี่ส่วน ทรัพย์ที่เป็นสี่ส่วนคืออะไร 1. เอาใช้หนี้เก่า 2. เอาใช้หนี้ใหม่ 3. เอาทิ้งเหว 4. เอาฝังดิน ที่เราแสวงหาทรัพย์มา <coughs> จะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน10 ล้านร้อยล้านเท่าไหร่ก็ตาม เป็นทรัพย์ภายนอก แต่เมื่อเราแสวงหาทรัพย์มาได้แล้ว คนมีปัญญา เขาจะใช้จ่ายทรัพย์ แบบเป็นสัดส่วนดังที่กล่าวมาแล้ว คือหนึ่งใช้หนี้เก่า ก็คือ การบำรุง ปุพการี คือมารดาบิดาของตน ให้อยู่เป็นสุข นี่เรียกว่าเอาใช้หนี้เก่าพ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณต่อเรามา เอาใช้หนี้ใหม่ก็คือเมื่อเรามีครอบครัวมีลูกมีเมีย มีสามี เราก็ต้อง เลี้ยงดู บุตรภรรยาของเราให้ดี ตามอัตภาพ ไม่ให้ฝืดเคืองไม่ให้ฟุ่มเฟือยเกินไป ให้อยู่ดีกินดี อันนี้คือเอาใช้หนี้ใหม่ ส่วนที่สามก็คือเอาทิ้งเหว ก็หมายถึง เราอยู่ไปทุกวันกินไปทุกวัน กินกินถ่ายถ่าย หนักหนักเบาเบา กินน้อย กินมาก ก็ต้องถ่ายหมดเลย ไม่เหลือ <coughs> ของแพง กินแล้ว ก็ถ่ายออกไป ของถูกกินแล้วก็ถ่ายออกไปเรียกว่าทิ้งเหว เหวนี่แหละ ใส่เข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มสักที คือปากของเรากินกินอยู่งั้น เนี่ยเรียกว่าเอา ทิ้งเหว ส่วนสุดท้ายสำคัญมากก็คือ การเอาทรัพย์นั้นไปฝังดิน ทรัพย์ที่เราได้มา คำว่าฝังดินไม่ได้หมายถึง ไปขุดเอาฝังที่พื้นดินไม่ใช่ ดินในที่นี่หมายถึงพระแม่ธรณีคือแผ่นดิน นี่ เมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้วส่วนหนึ่งเราควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีเอาไว้ ฝากเอาไว้ เป็นสมบัติของเราที่แท้จริงก็คือทรัพย์ส่วนที่ฝังดินนี่แหละ ฉะนั้นเราควรจะแบ่งทรัพย์ให้เป็นสี่ส่วนดังกล่าวมาแล้วหนึ่ง ใช้หนี้เก่า คือบำรุงบุพการีพ่อแม่ สองใช้หนี้ใหม่คือบำรุงบุตรภรรยา ใช้จ่ายไปวันๆ สาม ทิ้งเหวคือกินไป ถ่ายไป 4 ฝังดินได้แก่การฝากฝังไว้กับพระแม่ธรณี ให้ทานก็ดี รักษาศีลภาวนาอะไรพวกนี้ล้วนแต่เป็นทรัพย์ที่เราเอาฝังเท่านั้น สมมติว่าเรามีปัจจัยอยู่100เราแบ่งเป็น4ส่วน ส่วนที่1ที่2ที่3ดังว่าอีก25 บาท เป็นส่วนที่4 <coughs> เราเอาไปบริจาค สร้างสิ่งต่างๆที่เป็นสาธารณะ สร้างสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อวัดวาอารามต่อพระศาสนา อันนี้แหละเรียกว่าเราฝากฝังเอาไว้ สิ่งที่เราฝากฝังไว้นี่จะไม่สูญหาย ใช้หนี้เก่าหายไปใช้หนี้ใหม่หายไปทิ้งเหี่ยวหายไป ฝังดินไม่หาย เป็นบุญเป็นกุศลจะติดตามเราไป ทุกภพทุกชาติ เหมือนที่พระพุทธองค์ พระองค์ได้สั่งสม บารมีมา30 ทัศ ทุกภพทุกชาติชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดรก็สร้างบารมีมาทุ่มเทการให้ทาน อันยิ่งใหญ่ เนี่ยคือฝังดินเอาไว้ ฉะนั้นเมื่อพระองค์ถึงคราวจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มีพญามารมาเบียดเบียนพระองค์ พระองค์ไม่มีที่พึ่งอื่นใดนอกจากบารมีที่สั่งสมเอาไว้ คือที่ฝังเอาไว้ เมื่อระลึกถึง บารมีที่สั่งสมเอาไว้เรียกว่า นึกถึงพระแม่ธรณีคือแผ่นดิน พระแม่ธรณีก็ผุดขึ้นมา แล้วก็ลูดมวยผมเป็นมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ ท่วมทับพญามารให้พ่ายแพ้ไป อันนี้แหละคือ การที่พระองค์เอาชนะมารได้ก็เพราะบารมีที่พระองค์เอาทรัพย์ฝังดินไว้ทุกภพทุกชาติ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย เกิดแก่เจ็บตาย เป็นธรรมดา แต่เมื่อเราตายแล้ว ยังมีกิเลสเราก็ต้องเกิดอีก แต่เมื่อเกิดอีกเราก็ต้องสร้างสมบัติเอาไว้ ที่จะเอาไปใช้ในภพต่อไปนั่นก็คือการสร้างบุญญาบารมี นั่นจึงขอฝากให้ท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาท อย่าคิดว่าเรายังไม่ตายง่ายๆหรอกบางคนแก่แล้วก็ยังไม่ได้ทำความดีอะไรเลย ยังกินเหล้าเมายาเล่นไพ่เล่นการพนันอะไรเนี่ย คือ เป็นคนประมาทอยู่ฉะนั้นเราอย่าได้ประมาทเลย พยายามสั่งสมบุญสั่งสมบารมีของเราให้เต็มเปี่ยม แล้วตายไปเราก็ไม่พะวง เราก็ไม่เป็นห่วง ภพต่อไปเพราะเราสั่งสมบารมีเอาไว้แล้ว คือเราฝังทรัพย์ไว้ในดินแล้ว ฉะนั้นวันนี้จึงขอฝากข้อคิดแนวทางธรรมยามเช้าวันนี้เป็นธรรมะรับอรุณจากวัดป่าสหธรรมิการามอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแก่ท่านสาธุชนโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ